สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปแรนดอมตอนเย็นนะคะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ซึ่งคิววันนี้นะคะยังได้อยู่นะคะ รับได้ถึง 5 ทุ่มนะคะ คุณสามารถทักมาจองคิวได้เลยนะคะ แบบแชทแบบคอแบบแรนดอมนะคะ แบบแรนดอมก็จะเป็นเหมือนคลิปแบบนี้นะคะ คลิปละ 99 บาท เริ่มเลยนะคะ เศร้านะบางทีอ่ะ ฉันเองก็ตามหาใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเติมเต็ม ซึ่งคนที่จะเข้ามาเติมเต็มนั้นอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะ ตอนแรกอ่ะ ฉันเองก็เจอเธอแล้ว เธอก็เข้ามาเติมเต็มฉันเนี่ยแหละ แต่ฉันเองก็ปล่อยให้เธอหลุดมือไป พอปล่อยให้เธอหลุดมือไปเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะตอนนี้เธอเองเนี่ยได้ห่างออกไปแล้ว ห่างออกไปทุกทีทุกทีแล้ว ฉันยังคิดถึงเธออยู่เลย ยังคิดถึงอ้อมกอดของเธออะ ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะโอบกอดเธออีกสักครั้งหนึ่ง อยากจะกินข้าวร่วมกัน ฉันจะใส่ใจเธอให้มากกว่านี้ เมื่อก่อนตอนอยู่เคียงข้างกัน ฉันก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจเธอเท่าไหร่ ก้มหน้าก้มตาเล่นเกมเล่นมือถือคุยกับเพื่อน หรือทำอะไรที่มองข้ามเธอ จนตอนนี้เธอเองเนี่ยก็เลยเดินไปอยู่กับเพื่อน หรือไปเดินไปกับใครที่เหมาะสมหรือคู่ควรกับเธอ มันทำให้ฉันรู้ว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ฉันก็มองข้อความเก่าๆ หรืออ่านข้อความเก่าๆที่เราคุยกันแล้วเสียดายนะ เสียใจได้แต่นอนกอดตัวเอง คิดถึงเธอมากเหลือเกิน แล้วเธอล่ะคิดถึงฉันไหม ฉันอยากให้เธอรู้ว่าเธอคือความโชคดีของฉัน คือสิ่งดีๆของฉันนะ ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากได้เธอคืนมาเหมือนเดิม กลับมารักกันโอบกอดกัน แต่ตอนนี้ฉันรู้ว่าเธอคงไม่ได้อยากจะไปต่อกับฉันแล้วล่ะ กลับมาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ฉันก็ยังอยากให้เธอกลับมานะ แล้วก็เร็วๆนี้ฉันจะติดต่อเธอไปเพื่อขอโอกาสเธออีกครั้งหนึ่ง เรามาดูธาตุหรือราศีนะคะ ของเขาหรือว่าของคุณกัน ว่ามีธาตุหรือราศีอะไรบ้างนะคะ ธาตุหรือราศีอะไร ราศีเมถุนนะคะ ราศีพฤษภ ราศีมีน ราศีสิงห์ค่ะ มาดูชื่อเล่นชื่อจริงนะคะ นามแฝง Facebook IG ของเขา หรือว่าของคุณกัน มีตัวอะไรบ้างนะคะ มีตัว P นะคะ ตัว R นะคะ ตัว Z ตัว N ตัว Y นะคะ แล้วก็มีตัว S นะคะ แล้วก็มีตัว D มีวันพฤหัส วันพุธ วันเสาร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ทักส่วนตัวได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย